สามตัวนี้นะครับ มาตก คัดไซส์เอานะครับ โอ้พระเจ้า ไซส์โบโบครับ นี่ตะเพียนใหญ่ครับผม ดูไซส์ นี่ฮะ ก็ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกมัน Fishing นะครับ วันนี้ก็พบกับน้าต้อยนะครับ วันนี้น้าต้อยมีโอกาส มาธุระแถวแพร่กษานะครับ ก็เลยแวะซะหน่อยครับ วันนี้พามาตกปลาที่บ่อบึงสำราญนะครับผม อยู่ซอยสิบนะครับ แพร่กษาซอยสิบครับ วันนี้ก็ไม่มีเหยื่ออะไรมากครับ มาทำธุระมา มารับเหยื่อนะครับ มารับเหยื่อไปจำหน่ายนะครับ ก็ วันนี้ก็นำสูตร ง่ายๆนะครับ ที่มาต้อยมารับนะครับ มาตก ก็จะเป็น นี่ครับ รากมะขวิดนะครับ ก็เหยื่อสุดปนินนะครับ ของค่ายกายทองนะครับ มีลำคั่วนะครับ สามตัวนี้นะครับ มาตกบ่อบึงสำราญให้นานารับชมนะครับผลจะเป็นยังไงก็ตามลุ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ
จะตกปลาตรงนี้ เออ เอาเล็กๆนะ เล็กๆเล็กๆเลย
สายเมนนะครับ สิบสองปอนด์นะครับผม คันก็เป็นคันสปาร์ตันซันไฟเอ็กครับ แปดขีดสิบห้านะครับ แปดฟุต แล้วก็ที่ใช้ก็ เป็นตะกร้อตายแบบมีชิ่งนะครับ ชิ่งยาว ยี่สิบ เซนนะครับ ใช้แบบสองสองตะขอล่างครับ ตะขอ ศูนย์จุดห้า ครับ ชิโน่ครับ เหยื่อเม็ดโฟมนะครับ เม็ดโฟมก็เป็นเม็ดโฟมเบอร์เบอร์สอง ลืมบอกตะกั่ว ตะกั่วเป็นตะกั่วยี่สิบกรัมนะครับ
ฝูงปลาเต็มเลย
เหยื่อกายทองก็เป็นเป็นเหยื่อเจ้าถิ่นนะครับ แถวแพร่กษานะครับ พวกรากมะขวิดนี่ จัดมากนะครับ ผ่านเลยนะครับผม ยังไม่ฟ้อนเนี่ย ไปโฟมเหน็บเข้า ประมาณนี้ครับ ก็ลืมบอกนานาไปนะครับ สำหรับค่าบริการบ่อนี้นะครับ ก็คิดคันละร้อยนะครับผมปลาออกไม่ต้องชั่งนะครับ
ปลาเล็ก ปลานิล ชัดๆ
ลูกปลานิล ลงปุ๊บกินปั๊บเนี่ยกัดเห็นไหมเนี่ย <laughs> เยอะจัด นั่นแหละ
ติดปุ๊บกินปั๊บเลย ขอลองเลย
ดูดิ ไซส์ <laughs> เหมือนปลาหมอนะหมอสีอ่ะ นี่ครับ ตกปุ๊บกินปั๊บนะครับ
นะขอดูหน่อย
เนี่ยเหมือนหมอสีเลย
อยากกิน ทำไมบ่อนี้กินห้าวจังวะ
ลงปุ๊บกินปั๊บลงปุ๊บกินปั๊บ
เออ เนี่ย ตัวเล็กนี่ป่วนสุดเลย อุ้ยมันต่อยตัวนี้โคตรโหดเลย
แหม่
ดูดิ ไม่งเล่นสองตะขอเลย
ลงปุ๊บมันก็กินเนี่ยกัดดูดิ
ต่อยเดี๋ยวดิ แม่งกินสองตะขอเลย
เฮ้ยตัวใหญ่
กินสองตะขอเลย ตัวใหญ่ก็
เฮ้ยกินมีไซส์ไหมมีไซส์ไหม มีไซส์ไหม เอาเอาเอาสู้ด้วยสู้ด้วยกัดดูดิ มีไซส์ไหม
ไม่ต้องพูดเลย
ไงล่ะ มีไซส์มีไซส์ไง เฮ้ย นี่ครับ ไซส์สวยไหมนะครับ คัดไซส์เอานะครับ บ่อนี้มีอะไรค้นหา พลังงานเนี่ย
สู้อีก
ตัวใหญ่ดิใช่ปะ
เออ
ใหญ่ปะ
ใจดิ
เออปลาใหญ่เข้าแล้วเนี่ย สองตัวไอ้กัน
มีไอโบ้ด้วย
นี่ครับ ปลาทูก็มานะครับ ใหญ่ปะ
ใจ มีสู้
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มีสู้ด้วยเหี้ยเป็นไง มีสู้ด้วย
นี่ครับ นะโบไซส์สองมาแล้วนะครับ คัดไซส์แล้วนะครับผม แต่กินจัดครับ ไม่นั่งเลย
เดี๋ยวเราเลย
ดึงออกยากอะ
จ้า ถอดเสื้อดิ
โอ้โห
ร้อน
กำ โอ้
ถอดเสื้อดิ
โอ้
ไอ้สัส
โอ้พระเจ้า ไม่จะล่วงเนี่ย
ไม่รู้
ดูดิครับดูลูกชายผมนี่ครับ ครับนานา ใสโบโบครับ นี่ หวานเจี๊ยบครับนี่ คัดไซส์เอานะครับ ตัวใหญ่มันก็มีนะครับแต่มันเข้ามันไม่ทันปลาเล็กนะครับผม จัดครับจัด สุดยอดครับ นี่ดู action ครับโอ้ดู action ดูโปครับโปน้อยครับไงล่ะสองตัวเลยอย่างงี้
ใหญ่สองตัวเลย
โอ้ตัวใหญ่สองตัวเลยดูดิ โอ้สุดยอดเลยครับ ไซส์สวยแล้วครับ คู่นี้ สวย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 
แต่มันมีตัวหนึ่งจ้อง เกี่ยวจุดเดิมกับหนูเลย
เอาจริงดิ เอาดีมา โอ้โบกินอีกแล้ว จ้า <laughs> โดนฝูงใหญ่
มีดึงกลับด้วย เป็นไงล่ะ เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้โหตะเพียนใหญ่กัดกัดระวังมันจะหลุด หันหน้าเข้าหาโบกดิไอ้ ผู้ชนินไซโลหมุนของพ่อเลย ดูเลยครับนะ ตะเพียนใหญ่ครับผม
คางดำ
ดูไซส์
คางดำ
นี่ฮะ ไม่ธรรมดาเลยฮะ
ตัวนี้คางดำ
ใช่ดิ
ไม่ใช่
ก็มาชมยอดวันนี้กันนะครับผมพอดีแบตไมค์หมดนะครับ เลยต้องพูดผ่านไมค์แทนนะครับผม ครับยอดวันนี้ครับ กินจัดครับผม คัดไซส์เอาครับนะนะ ไซส์เล็กๆกวนเยอะนะครับผมก็ขอมัน ศูนย์จุดห้า นะครับ ไม่ได้ขยับนะครับ ถ้าปลาใหญ่มันเข้าทันก็ มีลุ้นนะครับไซส์สวยๆครับ บ่อบึงสำราญนะครับผม คลิปนี้ก็ นี่ครับตกสองชั่วโมงนะครับผม ตีเป็นกินตีเป็นกินนะครับ ไซส์ก็ เล็กๆเยอะนะครับผม ลูกเกิดนะครับ ก็ ในคลิปนี้ก็ชอบใจคลิปกดไลค์ ให้กับน้องตกมันด้วยนะครับผม พบกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะไปตกปลาที่ไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็จะมีสูตรดีๆให้ พี่ๆนาๆได้รับชมนะครับ ครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ นี่ครับลูกชายครับ โรงเรียนไหนสอนไหว้ไม่รู้